ฮัลโหล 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 ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตามหัวข้อคลิปเลยนะครับ วันนี้ท่านดองกิโฮเต้โดฟามิงโก้ <laughs> ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในวันนี้แต่งตัวเป็นโดฟาเลยจริงๆแล้วว่าผ้าคลุมของโดฟาถ้าลองเปลี่ยนไปเป็นนี่ผ้าคลุมเลิฟผมว่ามันก็เข้ากันได้อยู่นะ เออดูแต่ว่าเอาจริงผ้าคลุมโดฟาคือมันมันโอเคที่สุดแหละ อ้าวคือมันสีชมพูเหมือนกันไงมันก็เลยเข้าด้วยกันได้นี่แต่งตัวเป็นโดฟาคือลงทุนจัดชุดโคตรเท่เอาจริงชุดโดฟาบิงโก้เป็นชุดที่ค่อนข้างสวยมากๆเลยนะเออผมว่าผมชอบอยู่แบบเป็นการส่วนตัวนะสำหรับผลด้ายเนี่ยก็คือในเกมอ่ะมันใช้ชื่อว่านี่ spider อันนี้เลยนะอ่ะเราก็ไปแลกมาเลยละกันครั้งนี้ก็เหมือนเดิมนะเราจะคือผมเอา awake ไปแล้วสี่ skill นะอ่ะก็เหลือ skill เดียว skill สุดท้ายแล้วก็วันนี้เรามีเพื่อนลงดันด้วยครับเป็นเพื่อนใหม่นะซึ่งจะพาเราแบกลงดันผลด้ายนะครับเพราะว่าดันผลด้ายเนี่ยมันค่อนข้างยากเลยนะเออมันไม่เหมือนแบบว่าดันที่มันผ่านมาเลยนะอ่ะก็วันนี้มีคนมาช่วยแบกนะก็ทำให้เราวางใจได้นะว่าเราจะต้องผ่านดันนี้ได้อย่างแน่นอนนะโอเคเราก็แลกชิปแล้วก็กดลงดันไปเลยนะอ่าเดี๋ยวนี้เรามีคนมาแบกเดี๋ยวดูก่อนว่าคือคนที่มาแบกเราเนี่ยคือผมก็คือเล่นเกมนี้มาร่วมเดือนสองเดือนนะก็คือยังไม่ได้มีแบบว่าเพื่อนแบบจริงๆจังๆเลยนะก็มีคน add มาบ้างระหว่างเกมอะไรประมาณนี้นะแต่ว่าครั้งนี้ก็คือผมก็ไปโพสต์หาเพื่อนในกลุ่มอ่ากลุ่ม Bloxfruits เลยนะเออแล้วก็ไอ้คนน้องคนนี้เขาก็ add มาแบบว่าทำความรู้จักเออแล้วก็ได้คุยกันถาม อ่าเป็นการส่วนตัวนิดนึงว่าเป็นยังไงเออคุยถูกคอแล้วก็เลยชวนให้น้องเขามาแบกดัน <laughs> นี่แล้วก็อ่าเราก็ไม่ต้องอะไรมาก <laughs> ยืนแอบแอบอยู่นะครับท่านดองกีโฮเต้เนี่ยคือเราเอา awake ไปทั้งหมด เนี่ยสี่ skill แล้วนะเหลือ skill V นะ skill สุดท้ายนี้นะนี่แบบยังไม่ awake นะต้องบอกก่อนว่าดันเนี้ยก็คือมันใช้ fragment น่ะใช้เงินม่วงอ่ะเยอะกว่าดันปกติที่ผ่านมาเลยนะอันนี้คือเป็นดันแรกเลยนะเพราะว่าเตรียม fragment ไว้ก็คือเกือบไม่พอนะโอเค สำหรับดันนี้ก็เริ่มต้นด้วยที่เกาะแรกก็ไม่มีอะไรนะชิวๆนะอันนี้ผมก็เพิ่งสังเกตว่า อ่าน้องที่เขามาลงเนี่ยคือเขาใช้ เขาใช้ผลอะไรผมก็ไม่ทราบหรือเผ่าอะไรนะที่มันเรียก รู้สึกจะเผ่ากูลไหมหรือเผ่าอะไรเผ่าผีอะไรที่มันสามารถเรียกเรียกเจ้าทะเลได้เมื่อกี้ก็แอบตกใจเหมือนกันนะ โอเคโอเคต่อไปเราจะมาพูดถึงอ่าประวัติคร่าวๆนะของตัวโดฟามิงโก้นะว่าเขาเป็นคนอะไรยังไงนะครับประกอบกับการลงดันนี้นะโดฟามิงโก้นะจริงๆแล้วก็คือชื่อเต็มๆนะก็คือดองกิโฮเต้โดฟามิงโก้นะคือโดฟามิงโก้เนี่ยขอเรียกว่าโดฟาแล้วกันนะโดฟานะจริงๆแล้วเป็นเผ่ามังกรฟ้านะก็คือเผ่า ชนชั้นสูงที่ ที่แบบว่ามนุษย์ไม่ชอบอะไรเงี้ยเออโดนโดนมนุษย์รังเกียจคือเป็นเผ่าแบบว่าอ่าแนวแนวเห็นแก่ตัวอะไรเงี้ยโหดโหดร้ายอะไรประมาณนั้นนะเออคือพ่อของโดฟามิงโก้เนี่ยอันนี้คืออันนี้คือสมัยโดฟาเป็นเด็กนะพ่อของโดฟาก็คือเป็นเผ่ามังกรฟ้านี่แหละแล้วตัดสินใจนะคือสละเหมือนสละแบบสละยศเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็พาโดฟากับกับแม่ของโดฟานะคือมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์เลยนะใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาไม่ได้แบบว่าอยากจะมีอภิสิทธิ์อะไรสูงส่งนะก็คือออกมาใช้แต่ว่าพอ มนุษย์เนี่ยที่รู้ว่ามีเผ่ามังกรฟ้าเนี่ยออกมาใช้ชีวิตอยู่แบบบนโลกมนุษย์แบบใช้ชีวิตธรรมดาก็คือแบบ พ่อแม่ของโดฟากับโดฟาก็คือแบบโดนทำร้ายโดนอะไรแบบลำบากลำบนสารพัดต้องหนีต้องอะไรอย่างเงี้ยก็คือชีวิตตอนเด็กของโดฟาคือแบบจากสุขสบาย <laughs> อยู่เผ่ามังกรฟ้าก็เลยแบบว่ากลับมาเป็นคนที่แบบว่าเดี๋ยวว่าเหมือนแบบยากจนลำบากอ่ะเออสละยศไปคือจนทำให้แบบว่าลำบากหนักมากจนพ่อของโดฟาจะต้องแบบ กลับไปขอความช่วยเหลือจากเผ่ามังกรฟ้าแต่ว่าเผ่ามังกรฟ้าคือเขาก็ไม่เอาแล้วเพราะว่า เออก็คือสละยศไปแล้วนี่จะจะกลับมาทำไมอะไรประมาณนี้ก็คือ เอาง่ายคือก็กลับไปลำบากเหมือนเดิมอะคือไม่มีใครช่วยเหลือสุดท้ายแล้วโดฟามิงโก้ก็คือตัดสินใจคือฆ่าพ่อตัวเองเลยนะด้วยเหตุผลที่ว่าทำให้เหมือนแบบว่า ชีวิตมันลำบากลำบนอะไรขนาดนี้ก็คือเพราะว่าผู้ชายคนนี้นี่เองอะไรประมาณนี้ก็แอบแบบว่าโหดร้ายอยู่เหมือนกันนะถัดมาก็คือโดฟามิงโก้เนี่ยก็ไปเจอกับเพื่อนใหม่คนหนึ่งนะที่ชื่อว่าเทโบนะก็คือเทโบคนนี้ก็คือมีอายุมากกว่าโดฟานะแต่รู้ว่าโดฟามิงโก้เนี่ยเป็นคนที่มีพรสวรรค์มีความสามารถก็คือสามารถใช้ฮาคิราชันได้ตั้งแต่เด็กเลยนะ เอาง่ายๆคือรู้แล้วแหละว่าไอเด็กคนนี้เกิดมาเพื่อเป็นราชาอย่างแน่นอนก็เลยให้ผลปีศาจนะชื่อว่าผลฮิโตะฮิโตะก็คือผลด้ายที่โดฟาใช้เนี่ยแหละ เออให้แล้วก็แบบคือให้กินเลยนะอะไรแล้วก็ให้ทุกอย่างเพราะว่าคิดว่าโดฟาเนี่ยจะต้องแบบเป็นคนนำได้อย่างแบบต้องต้องยิ่งใหญ่อะไรประมาณนั้นนะเออแล้วก็สร้างดองกิโฮเต้ family ขึ้นมานะก็คือมีสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ไม่ได้ขอพูดถึงนะเดี๋ยวอาจจะขึ้นรูปให้ดูบ้างแล้วกันนะครับโดฟามิงโก้เนี่ยก็ได้เข้าร่วมกับเจ็ดเทพโจรสลัดนะซึ่ง เจ็ดเทพโจรสลัดก็ถ้าใครได้ดูคลิปเก่าๆก็จะรู้นะว่ามีใครบ้างนะครับก็คือได้เข้าร่วม แล้วก็การปรากฏตัวครั้งแรกในในอนิเมะนะเออที่ที่ดูเป็นการ์ตูนภาพเคลื่อนไหวอ่ะก็คือปรากฏตัวครั้งแรกก็คือเหตุการณ์ที่งานประชุมเจ็ดเทพโจรสลัดในตอนที่ อ่ามาคัดเลือกว่าตอนที่อ่าคอโคไดอ่ะก็คือออกจากเจ็ดเทพไปเพราะว่าแพ้ลูฟี่ใช่ไหม ถ้าสังเกตก็คือมันจะมีท่าเดินของโดฟาที่เดินมากับกับคูมาบัตโลมิวคูมาคือท่าเดินมันกวนประสาทมากนั่นนั่นคือ passion อ่านั่นคือการปรากฏตัวครั้งแรกเลยนะที่แบบว่า ที่มันจะแบบกวนๆประสาทนิดนึงอะไรประมาณนั้นนะเออ แล้วก็ปรากฏตัวอีกทีตอนที่เข้าสงครามมารีนฟอร์ดเลยนะก็คืออยู่ฝั่งรัฐบาลอะฝั่งทหารเรือนะ คอยสู้กับกลุ่มลูฟี่นะก็ได้ปะทะกับ ตัวละครสำคัญสำคัญที่อยู่ในฝั่งลูฟี่เยอะนะก็คือเคย ปะทะกับคอโคไดปะทะกับคนอื่นๆอีกเยอะมากมายเลยนะแล้วก็ไปปรากฏตัวอีกในภาคเดดโรซ่านะซึ่งเอาจริงๆผมยังดูไม่ถึงนะผม <laughs> เพิ่งดูจบภาคเกาะมนุษย์เงือกนะตอนนี้ก็คือเพิ่งดูถึงอะไรนะอ่าพังฮาศาสตร์อ่าประมาณนี้นะสำหรับตัวโดฟามิงโก้นะถ้าใครจริงๆเป็นตัวละครที่โคตรมีเสน่ห์เลยนะโดฟาโอเคเดี๋ยวเรามาพูดถึงเกาะสุดท้ายกันบ้างนะ <laughs> ไม่ได้พูดถึงคือความยากอ่ะในเกาะเนี้ยมันคือเกาะสุดท้ายที่เป็นบอสเลยนะเนื่องจากว่าตัวพื้นที่ map เนี่ยถ้าสังเกตดูก็คือมันเป็นเกาะที่แบบว่าเราจะตกน้ำได้ตลอดเวลาเลยนะแล้วมอนก็ต้องใช้ skill ผลัก skill กระเด็นตกน้ำอยู่ตลอดอ่ะเออแต่ดีคือนี่คือถ้าเกิดว่าเราเอาผลพระมาลงคนเดียวคือแบบผมไม่คิดเลยว่าผมจะผ่านไหมเนี่ยเออ <laughs> คือมันยากมากเนื่องจากว่าไอ้มอนในเกาะเนี้ยมัน อ่ามันใช้ skill ที่เป็น skill stun อ่ะ skill skill ผลด้ายที่เป็น skill อ่า skill V อ่ะที่ยังไม่ awake นะสีดำๆเมื่อกี้เนี่ยคือแบบ แล้วเมื่อกี้ดูมันใช้พร้อมๆกันหลายตัวคือมันโดนจับแล้วก็โดนโดนมอนตัวอื่นกระทืบอ่ะคือมันยากมากเลยด่านเนี้ย เออแต่เอาไม่รู้นะถ้าคนอื่นอาจจะเล่นง่ายๆก็ได้นะคือแบบ <laughs> ด่านเนี้ยก็คือแบบโคตรตึงเลยนะ เอออันนี้คือเราก็ช่วยเขาบ้างนะเออดีกว่ายืนอยู่เฉยๆนะใส่ skill นู่นนี่นั่นพยายามดึงลูกน้องของบอสเนี่ยเข้ามา เพราะว่าเดี๋ยวน้องเขาแบกไม่ไหวนะเออน้องเขาจะได้ทำงานง่ายขึ้นอ่ะเออเราก็ช่วยดีกว่ายืนอยู่เฉยตอนแรกคือจะโหน <laughs> จะโหนใยแมงมุมเล่นนะ <laughs> โดยที่แบบไม่ทำอะไรแต่ก็เฮ้ยลงมาช่วยเขาใช้ skill หน่อยละกันอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้สำหรับเกาะสุดท้ายนะความยากมันจะอยู่ประมาณนี้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ มีผลพระแล้วก็แบบว่าช่ำๆหน่อยนะแล้วก็แบบเป็นพระที่ awake แล้วก็แบบมีดาบแรงๆอะไรแรงๆแล้วก็มีเผ่ามาลงอะไรอย่างเงี้ย เผ่าแบบวีสามวีสี่มาลงดีๆหน่อยผมว่าก็อาจจะผ่านได้ก็ได้นะแต่ว่าผมอะคือเผ่ามันยังเป็นเผ่า วี สอง อยู่เลยนะแล้วก็ผลพระก็คือ ไอ ดี ไก่ที่แบบมันก็ไม่ใช่ผลพระมันก็ไม่ใช่เผ่า วี สาม วี สี่ อะไรด้วยแล้วก็ ดาบก็แบบไม่ค่อยดีไม่ใช่ดาบคู่ไม่ใช่อะไรอะไรนะเออก็แบบคิดว่าแบบลงไม่ผ่านแน่ๆอ่ะ โอเคสุดท้ายแล้วก็ skill V นะคือนี่ไงใช้ fragment หกพันนะคือแบบมีพอดีเลยปกติ skill V อ่ะมันจะใช้ fragment ห้าพันใช่ไหมถ้าเป็นผลอื่นๆอ่ะแต่ว่าผลด้ายอ่ะคือมันมันมันใช้เงินม่วงมากกว่าปกตินะผมแนะนำว่าให้เตรียมเงินไว้สักแบบ ประมาณ หมื่นห้าพัน สองหมื่น เลยประมาณนั้นนะ ผมไม่แน่ใจนะ จะดีมากเลยนะครับ โอเคครับ ต่อไปก็จะมารีวิว skill ผลด้ายตื่นทุก skill นะครับ เริ่มตั้งแต่ skill Z ก่อนเลยนะ ชื่อว่าอะไรเนี่ย Thermal La La Laceration Thermal เอาง่ายๆคือมันก็คือผลด้าย overheat นั่นแหละ <laughs> ผลด้ายความร้อนสูงนะ อ้าว ลองดูนะ ขออนุญาตซูมกด Z ค้างอุ้ยปล่อยเป็นตัว X แล้วก็ค่อยๆค่อยๆกันอ่ะลองอีกทีหนึ่งนะ ปิ้ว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 โอ้ย damage สามพันโอเคอยู่ โอเค ต่อไปก็จะเป็น skill X นะครับ ชื่อว่า Silk Prison นะครับ ก็คือคุกด้ายนะครับ ขออนุญาตนี่กด X ค้างเอ้ยปล่อยด้ายขึ้นฟ้าแล้วก็เป็นกรงขังแล้วก็หุบมาแล้วก็ระเบิด damage สามพันสามโอเคอยู่โกขัง เอ้ยสามพันสามต่อไปก็จะเป็น skill C นะครับ ใช้ Mastery หนึ่งร้อย นะ ชื่อ Eternal White นะเดี๋ยวไปลองดูกันครับ กด C ค้างแล้วก็ปล่อยเอ้ยมีอะไรพุ่งมาจากพื้น damage สี่พัน แล้วมันไปไหนแล้ววะนะขอลองอีกที เดี๋ยวลองอีกที โอเค ขอลองอีกทีนะ กด C ค้างโอ้ยมีด้ายพุ่งมาจากพื้น damage สี่พัน แล้วมันก็ลอยขึ้นไปบนฟ้านะ ต่อไปก็จะเป็น skill V นะครับ Heavenly Punishment ใช้ Mastery สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ skill Ultimate ของเรานะครับ เดี๋ยวไปลองดูกันครับขออนุญาตกด V อุ้ย ปล่อยเป็นคลื่นสีดำๆ damage แปดพันสี่ร้อย โคตรแรง สุดจริง อ่า ขออีกทีหนึ่งปล่อยโหปล่อยเป็นเส้นตรงอุ้ยแล้วคือมอนมันไม่ขยับด้วยนะ จนกว่าจะไล่ skill เสร็จนะ damage แปดพัน นะ ก็ประมาณนี้นะ ulti คือค่อนข้างแรงเลยล่ะปะท้อได้ดุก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 ได้ความร้อนสูง ต่อไปก็จะเป็น skill F นะ skill สุดท้าย Spider Highway นะ เอาจริงมันตรงตัวเลยนะก็คือท่าโหนใยแมงมุมกับผล spider นี่เดี๋ยวลองใช้ให้ดูนะ คือกด F ค้างนะ แล้วมันก็จะโหนแบบนี้เลยนะ เออ แล้วก็ปล่อยมือ แล้วก็เพราะถ้ากด F ทีมันก็จะโหนไปเรื่อยๆนะ อ่า ประมาณนี้แล้วก็ลอยกลางอากาศแล้วก็พุ่งนิดนึง แล้วก็โหน ปีเตอร์ปาร์เกอร์ชัดๆ <laughs> นี่แหละครับผลแมงมุมเอาจริงนะ ที่ awake มาคือคือชอบ skill นี้สุดแล้วนะ <laughs> โดฟามิงโก้โหนใยแมงมุมโอเค part นี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิวผลด้ายตื่นนะ ของดองกิโฮเต้โดฟามิงโก้นะ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย